ครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับของสหภาพแรงงานมิชลินประเทศไทยนะครับ กับผมนะครับนายไพโรจน์ ดีเพลียนะครับหนึ่งในตัวแทนเจรจานะครับในครั้งนี้นะครับครั้งนี้เป็นการเจรจาครั้งที่4นะครับวันที่ 19 มกราคมนะครับสถานที่นะครับก็ที่กาลาบุหนิงรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ซึ่งว่าวันนี้นะครับเริ่มต้นมานะครับก็มีการทักทายกันระหว่างตัวแทนเจรจาแล้วก็ กับทางคณะผู้บริหารนะครับวันนี้ เรื่องแรกนะครับที่ว่าเราได้คุยกันก็ทักทายกันเสร็จปุ๊บก็จะมีการคุยหัวข้อวันนี้ตัวเลขก็เริ่มออกมาแล้วครับพี่น้องนะครับตัวเลขแต่เป็นตัวเลขเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของสหภาพนะครับตัวเลขดังนี้นะครับ คือสนับสนุนนะครับ เรื่องวันทำงานวันทำกิจกรรมของสหภาพนะครับทางบริษัทนะครับนำเสนอมาให้เป็น แพ็กเกจ3ปีนะครับ ปี 2012 นะครับ 11 วัน 2013 12 วัน 2014 14 วันนะครับ แล้วก็มีพิเศษให้ นะครับเกี่ยวกับประธานและกับเลขานะครับก็บวกเพิ่มปีละ ปี 2012 1 วัน ปี 2013 2 วัน ปี 2014 2 วันนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือนะครับในการดำเนินกิจกรรมนะครับซึ่งว่าเราขอไป 100,000 บาทนะครับต่อปีนะครับเพราะว่าให้มานะครับปี 2012 นะครับ 30,000 บาท 2013 30,000 บาทนะครับปี 2014 ก็ 40,000 บาทนะครับ ครับอันนี้คือสรุปตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่เวลาประมาณ 10:30 น.นะครับจนถึงช่วงภาคเบรกนะครับส่วนภาคบ่ายก็จะคุยกันถึงลงในรายละเอียดถึงข้ออื่นต่อไปนะครับ ก็จบการรายงานเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ